สวัสดีครับนะครับ พบกับเราช่องพลายทรัพย์มงคลสีโดโดโดนะครับ ตอนนี้ก็ได้เวลานะครับที่เราจะพาน้องๆไปเล่นน้ำแล้วกลับไปไลฟ์สดตอนเย็นนะครับ หาค่าสับปะรดครับโอ้นี่ครับ ควานช้าง
กินอ้อยเลยครับ
เอาไม่ได้เอาอ้อยมาขายนะครับ แต่ว่าเอามาให้น้องกินนะครับ เพราะถ้าเราเอามาให้ทุกวันนี่เขาก็จะติดเรานะครับ ตอนนี้ฝนตกนะครับเนาะป่าไผ่ก็กำลังเขียวโอ้นะครับ <laughs> เหยียบน้ำเหยียบน้ำนะครับ นี่นะครับ บรรยากาศนะครับ ก็ที่ประจำของเราข้ามน้ำไปนะครับ เปียกอีกแล้ว เปียกอีกแล้วเนาะ
เนี่ยต่อเลย
ดูครับ ดูไปตรงนี้เหมือนช้างป่านะครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชมเดี๋ยวจะซูมให้ดู เห็นแต่หลังไวๆครับ นั่นแหละครับ เดี๋ยวเราจะดูนะครับ ให้ดูว่า ควานกับช้างนี่เหมือนกันมากครับ เดี๋ยวไปก็ดูกันครับ ควานก็สูงประมาณ3 ศอกนะครับ ควานไอช้างก็สูงประมาณ3 ศอก3 ศอกต่อกันนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปตามกันเลยนะครับ เดี๋ยวจะเดินผักรอเน่
ปลาตัวใหญ่
ต้องเดินดีๆครับเพราะว่ามีน้ำนะครับพวกควานก็ตกมาแล้วเด้อตรงนี้นั่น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 โอ้โห <laughs> ดูครับ ขานิดเดียวครับ จะข้ามน้ำก็น้ำขึ้นแล้วครับ เดี๋ยวเราจะข้ามแม่น้ำนี้ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวโทรศัพท์จะตกครับ ข้ามมาแล้วครับ ข้ามมาแล้วได้เดี๋ยวนะครับเราไปอาชาเอะอาชาบะโอ้โหมาแรงแท้เห็ดควันเด้อนี่นะครับ เราจะให้ไปดูช้างนะครับ ถ้ามองไกลๆนี่ประมาณสูงประมาณ3 เมตรเลยครับ นี่ช้างตรงนี้
จ้าสวย หวานเด้อเสียงดังหน่อยจ้าสวยเด้อ
นี่ครับ ถ้าถ่ายรูปนี่สงสัยว่า <laughs> ควานนี่จับช้างช้างเชือกนี้น่าจะสูงประมาณ3 เมตรนะครับ2 เมตรกว่านี่จากควานแล้วนะครับนี่
เจียวน่าตะเลงนั่นไหม
เอาไปให้หมกคนหน่อยเอาไป เอาเลย
เอา
อี โอ้ยนั่งดัน กรอบยง สู้ตะหอตัว แบ่งให้ไอ้ซับหน่อยสักห้าอัน ไปดีกว่าครับ ไปหาซับต่อนะครับไป กันละ ขานั้นเป็นขาเล่นน้ำนะครับ น่าจะ อยู่กับน้ำ ว้า ดุดนะครับ ขอโทษขออภัยท่านผู้ชม ตัวอะไรนี่ ตัวอะไร ตัวอะไรนี่ ตัวอะไรนี่ มายืนรออยู่ตรงนี้ตัวอะไร สวัสดีครับเร็ว ครับก่อน ครับพ่อก่อนลูก ครับ เดี๋ยวพ่อจะพาไปอาบน้ำเนาะ ไปกันเลยเอาของฝาก กินอ้อยก่อน นี่ไป เดี๋ยวจะพาไปเล่นน้ำกันครับ เดี๋ยวมาดู สภาพพื้นที่เนี่ย งาแตกไหม ไม่แตกโอเค ครับ มาดูพื้นที่ที่น้องซับเล่นนะครับ ดู ท่านผู้ชม ดีแล้วพ่อควานไปผูกตรงนี้เนาะ ถ้าผูกนี่หลุดนะครับนี่ตรงนี้จะเป็นป่า เป็นแม่น้ำหาคนเลยดู เล่นแรงท่านลูกพ่อ เนื้อตัวดำมุมเลย ไปเดี๋ยวพาไปอาบน้ำอีกเนาะ ตามกันไปเลยครับท่านผู้ชมว้าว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 พอดีขับรถมาถึงก่อนนะครับนี่ ให้ปล่อยรถสามมงคลมา เจอพญายแก้วกำลัง ขัดสีชวีวันเลยนะครับนี่ก็อย่าลืมนะครับวันนี้ ไลฟ์สดนะครับเหมือนเดิมนะครับหาค่าสับปะรดเนาะขาดอีก 3,000 คะแนนนะครับนี่ โอ้ ตีปลอยเนอะ ตีปลอยในสาระเนอะ ตีปลอยในสาระเนอะ ทูงาสวยๆนะครับ ดูครับไม่ใช่อะไรนะครับนี่อยากจะกลับบ้านครับ จะไปกินกล้วยที่บ้านนี่คนเกนี่ มาแล้วครับ เร็ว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  ทางนี้นะลูกมานี่มานี่มานี่มามามา นี่ครับรู้หน้าที่ครับถ้าจะเล่นน้ำเลยรู้หน้าที่ครับตรงไหนจะเล่นตรงไหนไม่เล่นนี่มาลูกมา โดโด้นะครับแล้วก็เมตตาตามหลังนะครับ มานี่ขัดตัวให้เร็ว พญาแก้วก็คุณพ่อนะครับกำลังขัดอยู่ครับ เท่ากันอายุเท่ากันนะครับนี่ เดี๋ยวเราไปเล่นน้ำกันเลยครับ ไม่รีช้าไม่รอช้าครับจัดเลยครับทรัพย์มงคลโอ้ ดูเล่นน้ำครับขนาดเล่นทั้งวันยังไม่อิ่ม พ่อกำลังขัดพ่อใหญ่แก้วนะครับนี่ ให้ผิวพรรณดูดีนะครับ ยังไม่ได้ไปดูหญ้าพ่อใหญ่แก้วเลยยาวขนาดไหนแล้วนี่ หญ้าสีไร่ เดี๋ยวเอาแปลงเขาก่อน เสียงงัวนะครับเสียงงัว ช้างไม่รู้เล่นน้ำช้างอะไร ดูพี่โดโด้ครับยืนให้ควานถูอย่างสบายใจ ส่วนอันนี้ควานเข้าใกล้ไม่ได้ เล่นอย่างเดียวนะครับ ก็จะเป็นวิถีชีวิตนะครับคนกับช้างนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ก็เป็นครอบครัวของเราเลยนะครับนี่นั่นก็เป็นเสื้อแดงน้องเขยนะครับ เสื้อน้ำเงินนะพี่ชายนะครับ ส่วนนี้ก็คุณพ่อนะครับ นี่ครับดูแลพ่อใหญ่แก้วนะครับเนาะ ก็ต้องหารายได้ส่วนตัวด้วยนะครับเผื่อจะได้ถอย ถอยเลยถอยเสียไอ้ เฮ้ย ไม่เอากินขี้เขานะมึง ถอยเลยถอยถอยไม่เอาลูก ไม่เอาเลยกินขี้เขา ดูครับ ช้างรุ่นนี้ก็ต้องให้คนรุ่นนี้เลี้ยงนะครับนี่ ขัดสีชีวิวันนะครับ ป้า ถอยก่อนเร็วลูกเร็ว อี กินขี้เขาเลยถอย ถอยไปถอย ยก ถอย เอาลง โอ้ ได้แล้วโอเค ไม่ถูง่ายๆนะครับหนู ดูครับ เอา เอาน่านะครับดำผุดดำว่ายครับ เดี๋ยวเรามาดูช้างแคระครับ ไปไหนเยอะ <laughs> เซ็งว่าเยอะรถเซ็งว่าเยอะ รถเซ็งเหรอโดดลง ครูตัวนะ ไอ้ควานว่ายน้ำไม่เป็นนะครับช้างก็กลัวน้ำครับเหมือนกันเลยลงวะโดดลง นั่นลงมานั่นแหละ ลงเลย ลงก็จับช้างอยู่ เนาะ กลัวน้ำนะ ลงถูให้มันดีๆขัดให้มันสวยๆว่ะพรุ่งนี้จะไปแล้ว ดูครับ <laughs> ความกลัวของควานครับ ใหญ่ก็ไอ้เนาะ ดูครับ เอาโซ่ลงเลยโซ่นะ ควานใหม่ช้างใหม่ครับ ฝึกเอบๆกันไปครับ ควานพุ่มพวงครับ ก็ไปรับจ้างเลี้ยงนะครับ ของน้องเมตตานะครับ ก็ ช่วยฝึกช่วยอะไรให้เขาด้วยนะครับ ถูดีๆถูดีๆถอย ทำไรลูกพ่อ ไปลูกพ่อนี่จะแทงดินอย่างเดียวเลย เอา ดูครับขึ้นไปไหนครับ ดูครับ ดูครับเหลางาแล้วครับเหลางาแล้ว ถอย ดูปีนไปไหนเนาะนุ่น ดูแล้วครับ ดูนะครับแล้วเขาจะสไลด์ลงนะครับดู เดี๋ยวเขาจะสไลด์ลงกันทีนี้ นั่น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  นั่น อย่าไปยุ่งกับเขาเขากำลังขัดสีชีวิวัน ตัวเองนี่ยังไม่ได้ขัดเลย ดูตัวอย่างเขาบ้างนุ่นเขายืนให้ขัดตัวเองนี่โอ้ ไม่ได้เลยขึ้นไปไหนอีกเยอะ ขึ้นไปแล้วครับ จะไปยืนเอ็กท่าตรงไหนครับนุ่น ดูอ่ะ มาดูเขาจะถลายลงนะครับทีนี้ ไปดูข้างบนครับ ดูแล้วครับ ดูช็อตเด็ดวันนี้ครับสับมงคลจะโชว์แล้วครับ ถลายลง <laughs> ไปไหนนี่ โอ้ ลงไปวะ ไม่เล่นแล้วบ่ ลงไปลงไปลูก ขึ้นมาแล้ว มาไม่ได้พ่อไม่ได้นั่นไป ก็เดี๋ยวเราจะ พากันเดี๋ยวจะดูครับไหลลงดูช็อตเด็ดนะครับ ลงไป เป็นไรนะครับ มาห้าวมาคึกอะไรตอนนี้ครับ ดูครับ ลงแล้วครับลงไปแล้วครับ ตูมถอย แน่ นะครับขึ้นไปแล้วนะครับ เดี๋ยวพ่อควานก็จะไปขัดสีชีวิวันน้องก่อนนะครับ ไปช่วยน้องเล่นก่อนครับ ก็เอาเป็นว่านะครับ วันนี้ก็เสร็จสิ้นภารกิจนะครับ ไป1 วัน นะครับ ในการ น้ำให้ช้างนะครับก่อน ขัดผิวชีวิวันนะครับ แต่บางคนก็ปล่อยไปเลยนะครับ ฝั่งนู้นก็ขึ้นไปหมดแล้ววันนี้อยู่หลังเขาเลยนี่ ไปก่อนนะลูก บ๊ายบาย นี่ก็น้องเมตตานะครับ ตรงนี้ก็น่าจะไปวังสะลูได้แล้วนะครับ แล้วก็พี่โดโด้ของเรานะครับ ส่วนข้างหน้าก็เป็นนำโชคน้องพลอยนะครับ ของช่องเสาห้านะครับ ก็กลับบ้านเช่นกันนะครับเนาะ นี่ โอ้ ช้างแคระควานแคระครับ ไปดักหน้าเลยครับ เดี๋ยวจะดูบรรยากาศภาพด้านหน้านะครับ Hello everybody. ก็นี่ครับ วันนี้มาจบคลิปอยู่ด้านหน้าเลยนะครับ เดินมาแรกก็คือน้องพลอยนะครับ นี่ของช่องเสาห้านะครับ ก็ประมาณ 30 กว่า รุ่นพ่อควานครับเชือกนี้ โอ้ เอาละกว่าคุณบัวละ เออ ผู้ชอบเหรอ โอ้ นึกว่ากะเหรี่ยงนะครับ ก็เลยพูดภาษากะเหรี่ยงใส่ ที่ไหนได้ไม่ใช่กะเหรี่ยงนะครับ สวยคักๆ ว่าอย่างนั้นนะครับ ก็ของเราก็มาข้างหลังนะครับ นี่สำหรับวันนี้นะครับ ก็ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ นี่แล้วก็นะครับ ฝากโครงการนะครับ สร้างบ้านพักให้น้องช้างด้วยนะครับ ก็วันนี้นะครับ นี่นะครับ ก็ฝากกดแชร์ กดไลค์นะครับ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ